สวัสดีครับทุกคนเรากำลังจะไปขึ้นภูด่าน เบาเสียงตัวนะครับ
ครับ
เจ้าของพื้นที่ <laughs> ก็จะมีหมอกนะครับ หมอกคนบ่ ทะเลหมอก ครับ บ่าวอันบอกว่าเอาค้อนปอนไปนำเพิ่นวะ
รูปแม่ขับ แม่ขับหลายนะ จะได้รีวิวของการแม่งขับดีบ่ดีเฮ็ดไข่พร้อม
อ่า เพิ่นบอกว่า ได้ร้อยโตเมื่อวานเนี่ย
เออ นี่คืออานิสงส์จากการท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาบุกเบิก ได้ถนนจาก
ก็ได้ถนนดีแล้วค่ะ
อ่าได้ถนนจากอบจมาล้านสี่
โอ้
จัดให้เลย เพื่อมาแหล่งท่องเที่ยว
บ้านผมคือกันเด้ ทางเข้าบ้านผมนั่นเป็นของอบจนะ
เออ
เทศบาลแต่บ่ได้เลย <laughs> ก็เลยแบบ ยังเป็นทางแดงอยู่
แต่ว่านี่ล่ะคืออานิสงส์ที่ได้เฮามาซอยกัน จากที่เป็นทางภูเขาที่ขึ้นยากไปยากมายาก ได้ถนน นี่ให้ชาวบ้าน แต่ว่าเราจะเห็นหม้องรับซื้อ ยางหม้องรับซื้อหยังต่างๆเขาเจ้ามาเปิดเพราะว่าทางมันไปได้ไปง่ายมาง่าย
ทุกมื้อนี้ยางเขาเฮ็ดง่ายเด้เขาขายเป็นก้อนอะนะบ่ต้องมารีดเป็นแผ่นคือแต่กี้ แต่ว่าโลสิถูกลงแม่นบ่ซาวบาท <laughs> ซาวกว่าบาท
ตั้งแต่เขาเจ้าเฮ็ดถนนอันนั้นยังบ่ได้ไปเลยเดะพอ
ค่าชนะใดบ่
เออ
โอ้ เขาเปิดให้ขึ้นแล้วบ่
ไม่ ไม่ยากหรอก
ปกติอะเขาปิดฮอดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหนึ่งสิงหาก็เปิดแต่ว่าอยู่ภูสาดอกบัวนะปิดต่ออีกเดือนหนึ่ง
ปิดอีก
ครับตอนนี้น่าน่าจะเปิดแล้วมั้ง
เออ
คันคันว่าเขา
ก็น่าจะเปิดช่วงเดียวกันนี่ล่ะ
น่ะคันเขาบ่เลื่อนปิดอีกหรอ
<laughs> บ่น่าจะเลื่อนแล้วมั้งเพราะว่ามันก็อ่อนลงแล้ว
ครับ
เรามองว่าอ่อนนะเพราะว่า
เอา
ปกติแล้วนี่มันก็เหมือนเชื้อไวรัสทั่วไปคือถ้ามันไปติดทุกคนแล้ว มันก็จะมีภูมิคุ้มกันกับทุกคนมันก็จะค่อยลดลงอีก
เดินขึ้นเหรอคะ
เดินขึ้นครับ
ทำไมไม่เอารถขึ้นบน ถนนมันไปสุดหอดไสคะ
ฮอดตีนภูพอดี
อ๋อ
เจ้าขุนทองกำลังลุยครับ
โอ้ไปทางนี้บ่
นี่เด้มันที่ตะเวนอยู่มัน
เออ เอ้าสิได้เห็นตะเวนนำอยู่บ่จ๊ะเห็นตะเวนนี่
นี่เรียกตะเวนนะครับ
เออ เห็นตะเวนเห็นหมอกแต่แต่จริงๆแล้วอยู่ข้างบนนี่มันก็ เบิ่งดวงอาทิตย์ยามเช้ามันก็ มีเสน่ห์ ลักษณะแบบนี้ล่ะปีที่มาสำรวจปีแรก เราขึ้นไปก่อนผู้การมาบ่ทัน มาบ่ทันขึ้นกลางคืนเพราะว่า ฝนมันตกแล้วขาดการติดต่อ
ครับ
เออเพิ่นบ่จักทางขึ้น เพิ่นรอขึ้นยามมื้อเช้าเราขึ้นไปกับอาจารย์เรืองประทิน กลางคืนฝนตกห่ำอยู่เทิงภูเบิดคืน
โชคดีของผู้การบ่
แม่นโชคดีของผู้การ
โอ้ ทางดี
แต่ว่าบรรยากาศก็แบบนี้เลยจังว่าเมื่อคืนนี้มีโอกาสได้ยืนคุยกับเพิ่นคราวหนึ่งโอ้มันก็เหมือนกับมื้อที่มาสำรวจมื้อแรกเลยอากาศแบบนี้ มาแล้วฝนตกกลางคืนตื่นเช้ามามันก็มีหมอกแบบนี้ยังว่าเฮ็ด เสน่ห์มันเกิดตั้งแต่มื้อแรกเลยนะภูด่านทอง
เด้ทางปลารอแล้ว
เออ ว่า จริงๆเราสิถางช่วงปลายตุลานะเราสิ พาชุมชนมามาเฮ็ด แต่ว่า ปีนี้มันคาโควิดก็สั่งใจอยู่
โควิดมันก็มักมาแบบเทศกาลได้พี่
ถางถางฮอดไสล่ะ ถางฮอดไสล่ะ
แต่พุ่นแล้วแต่หอดมองจอรถพุ่น
บ่ฮอดห้องจอดรถบ่
จังมาฝากมาเที่ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ปะปะมามาพอและละซ้ำนี่
มันมักมาแบบสงกรานต์ปีใหม่สินะโควิดน่ะ
เออ
เออ
เพื่อนนี่อาจจะป่วยได้ก็ได้ แต่ก็บ่ได้ไปใส่
แม่นแม่น แบบนี้ละสุดยอดแล้วนี่
ถ้าเบิ่งวัคซีนว่ามันสิได้บ่นะ
อืม
คนก็เริ่มฉีดกันแล้ว
แต่แค่คนเริ่มเข้าใจนี่เฮาก็ว่าดีแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าบ้านเฮามันมี ตำรับแผนไทยที่สามารถ
ค่ะ
ช่วยได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่แรกแต่เฮาตกใจกันซื่อๆ
บ่อยากให้ย้านน่ะอยากให้แบบ
เออ
ว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา อยู่นำเราไปอีกโดน
อยู่ตลอดแหล้วบ่แม่นว่าดนล่ะ
เอ้ยน้อง
อันนี้ภูอิหยังครับผาผึ้ง
ภูผาผึ้งยังบ่ทันเคยพาขึ้นจักเทื่อ
คือค่ะ
เดี๋ยวคุยกับคณะกรรมการเพิ่นอยู่ว่า
ขึ้นทางใดครับคือยังไปแล่นอยู่
มีวัดบ่แม่นบ่แม่นอันอันนี้ภูมะเกลือภูผาผึ้งอยู่ฝั่งนู้น
ภูมะเขือ โอ้ภูมะเขือ
อ่าตัวนี้ภูมะเกลือมีทางขึ้นด้วยกันแล้วก็เป็นภูที่สูงที่สุดใน สามสี่ ลูกแถวๆนี้
ครับ
ข้างบนนี่สิเป็นลานเป็นจอมน้อยๆลานบ่ใหญ่คือจั่งด่านทองแต่ว่าหั้นสูง
โอ้
เป็นเป็นพักอยู่ข้างบนเป็นหน้าผา ผมนึกว่าผู้นำทางสิพาหลงอีก